สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการนับใน Excel นะครับ แต่ว่าจะไม่นับแบบเหมือนกันตรงๆ หรือว่าเป๊ะๆนะครับ จะนับเซลล์ที่จะมีข้อความบางอย่างปรากฏอยู่ในเซลล์ ตัวอย่างเช่น ผลไม้ไทยนะครับ ก็มักจะมีคำว่ามะอยู่ข้างหน้านะครับ เช่น มะม่วง มะกรูด มะนาว มะพร้าว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะผลไม้ภาษาอังกฤษก็มักจะมีคำว่า Apple ปรากฏอยู่ข้างในนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่าโอเคนะครับในชื่อผลไม้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมี Apple ครับผลไม้อะไรบ้างที่มี Apple ปรากฏอยู่นะครับ ก็ผมก็ search นะครับโดยใช้ keyword นี้นะครับ ว่า fruit text แล้วก็กิจนะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ raw นะครับ แล้วก็ select all นะครับ ก๊อปไว้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่ Excel นะครับ คราวนี้การค้นหานี่นะครับ ผลไม้ที่มีคำว่า Apple ปรากฏอยู่นะครับ ก็ใส่สูตรตามนี้นะครับ เรียกฟังก์ชันชื่อว่า count if นะครับ แล้วก็บอกว่าจะนับในคอลัมน์ A นะครับ ที่มีคำว่า Apple ปรากฏอยู่นะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้ครับ ใช้เป็น star นะครับ star แล้วก็ Apple star นะครับ ก็คือว่า Apple เนี่ยปรากฏอยู่ตรงไหนก็ได้ของข้อความนะครับ ตรงกลางก็ได้นะครับก็ enter นะครับอันนี้พบว่ามีทั้งหมด 3 ชื่อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า Apple อย่างนี้ก็ได้นะ ค่าเท่ากันนะครับ ก็ลองเช็คคำตอบนิดนึงครับว่าจริงไหมนะครับ ก็ Ctrl F นะครับ สั่งไฟล์นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Apple นะครับ แล้วก็คลิกที่ Find All นะครับ ก็พบว่าในนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ 4 เซลล์นะครับ ก็แสดงว่าถูกแล้วนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมด 3 เซลล์ที่มีข้อความว่า Apple นะครับ อีกเซลล์หนึ่งเป็นเซลล์ที่เป็นสูตรนะครับ ก็สรุปนะครับว่าการนับนะครับ นับเซลล์ที่มีข้อความบางอย่างปรากฏอยู่ข้างในนะครับ ให้ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า count if นะครับ คู่กับเครื่องหมายดอกจันนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็น wildcard นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับ จะพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ จะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ค่าเท่ากันนะครับ เรียกว่าแบบเป็น case insensitive นะครับ ไม่สนใจตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ